โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะผมมาอยู่กันที่หน้า วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคน สำหรับใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีก็ต้องสมัครก่อนนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับผมก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดนะครับ โอเคแล้วผมก็สำหรับตรงหน้านี้ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็รหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็กรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมเป็นโค้ด วี ไอ พี เอช อาร์ ที เอ สอง นะครับผม ให้ทุกคนกรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วกดตรวจสอบตรงด้านล่างครับผมตรงสีเขียวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บัญชีนะครับตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ ก็ดูตรง point คงเหลือจะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ